สามสองหนึ่ง
ห้าสี่สามสอง
โซโล่เลยบัง
อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมเสือแบล็คทอพันสี่สิบเก้าครับ
อ่ะก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับชัยชนะ แล้วก็โบนัส แล้วก็ contract ไปลุย ONE ใหญ่
ครับ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าสองเด้งเลย
ครับ
พูดมาตลอดเลยว่าเรายังไม่ดีพอ จบไฟต์นี้ดีพอยัง
ก็ต้องขึ้นไปพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับโลกอีกทีหนึ่งครับแล้วก็
พิกัดร้อยสี่สิบห้า
ใช่ครับผมก็ต้องกลับไปซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ เพราะว่าถ้าได้ขึ้นไปแล้วต้องมีคู่ต่อสู้ที่เก่งแล้วก็แข็งแกร่งกว่านี้ครับ ต้องกลับไปฝึกให้หนักกว่านี้สิบเท่าครับ
ต้องบอกว่าโบนัสครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนาะ
ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่จากการบู๊มา
ใช่ครับ
ห้าครั้งมาหกครั้ง
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งได้หมดเลย
ใช่ครับ
ตามกว่าตามคาดเลย
ครับ
แล้วก็ที่เคยพูดไว้จะไปต่อเติมค่ายเอาเวทีลงนี่ได้ลงไหมรอบนี้
วันนี้ได้ลงแน่นอนครับ
แน่นอนนะก็ครบสูตรแล้ว
ครับผม ครบสูตรแน่นอน
เด็กที่ค่ายมีกี่คนแล้วตอนนี้
ก็รวมๆก็ยี่สิบกว่าคนได้ครับ
อืมอ่ะก่อนอื่นกลับมาที่รูปเกมวันนี้ก่อนเลย
ครับ
ทำไมจบเร็วเหลือเกิน
ก็ผมตั้งใจมาออกอาวุธให้หนักทุกลูกครับ ออกขู่คู่ชกต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่คิดว่าจะเกมจะจบไวขนาดนี้ เพราะว่าคู่ชกก็แข็งแรงแล้วก็เก่งมากครับ
โดนอะไรบ้างก่อนจะได้ลูกนั้น
ก็โดนหมัด โดนศอก โดนเตะขาด้วยครับ
ล้มไปทีนึง
ใช่ครับ
อืมก็ต้องบอกว่าก็ตั้งใจมาปิดเลยวันนี้
ใช่ครับเพราะ
ตั้งใจยกหนึ่งไหม
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาน็อกครับ
ยกไหน
แต่ว่าผมกะว่าผมคิดว่าจะมาออกเรื่อยๆครับ เพราะว่าคู่ชกเขาเป็นมวยตัวใหญ่แล้วก็ปอดปอดใหญ่ด้วยครับ เขาไม่หมดแรงครับ ผมก็กะมาเอาลูกหนักเข้าสู้ครับ ก็สามยกก็ต้องมีสักทีหนึ่งที่ต้องโดนครับ
ปล่อยหมัดเต็มท้องเลย
ใช่ครับ
ลูกนั้นต้องบอกว่าถ้าโดนไปเนี่ยคิดว่าเขาจะลุกไหม
ก็ก็โดนเต็มๆครับ ก็ไม่น่าจะลุกไหวครับ เพราะว่าผมก็ซ้อมลูกนี้มาโดยเฉพาะครับ
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าได้ไปวันใหญ่เต็มตัวแล้วน้ำหนักที่ตั้งไว้ร้อยสี่สิบห้านี่จะเพิ่มหรือจะลดหรือว่าจะเอาพิกัดนี้เลย
ก็จะเอาพิกัดนี้เลยครับ เพราะว่าพิกัดนี้คือน่าจะดีที่สุดแล้วครับ
หลังจากหมดไฟต์นี้นี่คิดว่าขอเวลาเก็บตัวฟิตซ้อมอีกกี่ไฟต์ถึงจะมาลุย ONE Fight Night หรือ ONE Championship ได้เนี่ย
ก็ผมชกเสร็จผมก็จะพักผ่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะเริ่มกลับมาซ้อมเลยครับ
อือหือ
พูดถึงตอนที่เราประกบนะฮะประกบขึ้นมา แล้วก็รู้ข่าวรู้รูปร่างของคู่ต่อสู้เนี่ย
ครับ
ซึ่งส่วนสูงเนี่ยต่างจากเราเยอะ
ใช่ครับ
หนักใจไหมครับ
ก็พอแล้วผมรู้ว่าผมได้ต่อยกับเพล็กผมก็ไปศึกษาแล้วเขาก็เป็นมวยที่โอ้โหไม่ธรรมดาครับ ผ่านมวยในยุโรปมาต้นๆทั้งนั้นเลยครับ ผมก็มีกังวลแล้วก็เครียดครับว่าเราจะเอาลูกไหนให้ถึงตัวเขาก็เอาวิดีโอให้เทรนเนอร์ดูเทรนเนอร์ก็แก้เกมให้เขาจะมีลูกถีบอะไรพวกนี้เขาก็บอกว่าถ้าปัดก็ได้แค่ปัดแต่ถ้าจับเราจะได้ต่อยด้วย ผมก็เน้นจับจับขาครับเวลาเขาถีบก็จับขาให้แน่นแล้วก็ออกเน้นๆครับ
แสดงว่า แสดงว่าการจับขาแล้วออกอาวุธเนี่ยคือเป็นเป็นหนึ่งในแผนการของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะอะไรครับอันนี้อันนี้พอจะ
ก็ผมเห็นว่า เวลาที่ผมดูผมไปศึกษาวิดีโอเก่าๆเขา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 เป็นมวยที่ถีบแล้วทุกครั้งที่คู่คู่ชกเขาปัดเขาได้แค่ปัดครับผมก็มองว่าถ้าถ้าผมปัดก็คงได้แค่ปัดแต่ลองมาเปลี่ยนเป็นจับดูมั่งจับแล้วต่อยดีกว่าครับผม
อย่างเช่นการถีบแล้วก็อย่างเช่นที่เขาเขาเขาออกอาวุธใส่เราอะนะเราจับแล้วก็ต่อย อันนั้นเป็นไม้แรกช็อตแรกเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมัน
ก็ก็เวลาที่เราก็เทรนเนอร์ให้ผมถามว่าจับแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงไปข้างๆครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาออกอาวุธได้แล้วก็ออกครับ
อืมก็ถือว่าตามเป้าที่ซ้อมมา
ใช่ครับ
ถ้าคิดว่าไม่ลูกนั้นไม่น็อกก็พยายามจะทำแบบนั้นไปเรื่อย
ก็ทำเรื่อยๆก็มันมีก็ซ้อมมาหลายลูกอยู่ครับ
ๆอืม
แต่ก็เน้นเน้นหมัดโดยเฉพาะครับ
หลังจากที่เราได้สัญญาชกในรายการวันหลักแล้ว
ครับ
พิกัดที่เราชกก็คงจะร้อยสี่ห้าเนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้มีมองหรือว่ามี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 คิดไหมครับว่าคู่ต่อสู้ในพิกัดนี้ของเราเนี่ยคนไหนเป็นคนที่น่าจับตา
อันนี้ผมก็ไม่รู้ตอบไม่ถูกไงครับก็ในเวทนี้ก็มีแต่ตัวเก่งๆมีแต่
อืม
ของแข็งๆนั่นนะครับก็แล้วแต่ทีมงานจะจัดมาให้ครับผมก็พร้อมได้ขึ้นไปแล้วก็พร้อมบวกแน่นอนครับพร้อมแน่นอน
อ่าสุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เสือแบล็คยิ้มหวานหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เสือแบล็คแล้วก็ช่วยติดตามเสือแบล็คแล้วก็ส่งกำลังใจให้เสือแบล็คตลอดมาครับวันนี้ก็เสือแบล็คได้ทำผลงานสำเร็จอีกไฟต์แล้วก็ได้สัญญาไปลุยวันใหญ่ก็วันนี้ก็ดีใจมากครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ครับครับ